น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้นะมีกล่องเก็บอุปกรณ์นะครับ เก็บเหยื่อ นะครับ มีสองขนาดมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับไซส์ใหญ่ก็เป็นแบบนี้ไซส์เล็กก็จะเป็นแบบนี้นะราคาเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบกับร้อยเก้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปิดได้สองหน้านะ เปิดได้สองหน้าครับ นี่ ฝาเป็นแบบกัน ยู วี ด้วยนะกันแสง ยู วี นะครับ เปิดได้สองหน้าแบบนี้ นะครับ ฝาเป็นแบบกันแสง ยู วี นะแล้วมันเก็บเหยื่อได้เยอะไหมดูเอาแล้วเองแล้วกันนะอันนี้กล่องใหญ่นะ นี่ยังไม่เต็มนะยังมีที่ว่างอีกนะนะครับยังยัดที่ว่างเข้าไปได้อีกนะนะครับ แล้วดูอีกด้านหนึ่ง เก็บพวกปลั๊กพวกโยก็โอเคนะ เก็บเหยื่อตัวยาวๆเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ครับเห็นไหมพวกเหยื่อตัวยาวๆพวกโยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็โอเคนะครับโยอย่างนี้ก็เก็บได้นะนี่โยอย่างนี้ก็เก็บได้นะครับ นี่ด้านข้างก็วางพวกอุปกรณ์ครีมตัดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนี่อย่างนี้นะครับนะงานดีครับสีสวยฝากัน ยู วี นะแล้วก็อย่างหนึ่งนะนี่มันจะมีรูเห็นไหมครับ มันจะมีรูแบบนี้ เอาไว้กันกันน้ำเวลาแบบถ้าเหยื่อเปียกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นละอองน้ำมันจะเก็บแล้วมันจะทำให้ พวกตัวเบ็ดตัวอะไรเป็นสนิมได้นะเพราะฉะนั้นมีรูอย่างนี้มันก็โอเคกว่านะครับนะเห็นไหม เก็บได้สองหน้านะครับ วัสดุก็ แข็งแรงทนทานนะครับ สวยดีใบใหญ่ร้อยเก้าสิบใบเล็กร้อยห้าสิบนะครับ มีหูยกแบบนี้ สั่งซื้อใน TikTok ส่งฟรีมีปลายทางครับ มีหูถือแบบนี้เลยเข้าหมายเข้าอะไรสะดวกครับรวดเร็วนะไปถึงเราก็เปิดเลือกใช้งานนะถ้าเราไปตีเหยื่อปลอมเราก็เลือกเอาเราไปตกหน้าดินเราก็เลือกเอาเราไปตีอ่าปลาช่อนตีกระพงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกเหยื่อใช้เอานะครับ ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ผมประมาณนี้นะเก็บได้หลากหลายครับกระดงกระดี่ก็เก็บได้นี่กระดี่ต้องหลายตัวนะ เก็บได้เยอะมากนะครับปลั๊กก็เก็บได้นะครับ นะถ้ากลัวตัวเบ็ดพันกันแบบนี้นะแนะนำให้ไปซื้อแบบนี้มาใส่ นี่ครับ ตัวล็อกตัวเบ็ดแบบนี้แล้วเบ็ดมันจะไม่เกี่ยวกันเวลาเราเก็บนะนะครับ มันก็จะดีมากนะครับ จัดไปครับผมสั่งซื้อกดที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยครับ